สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาใช้งาน AOS หรือว่า Animate on Scroll Library นะครับซึ่ง Library ตัวนี้เป็น Library ที่ใช้งานง่ายมากนะครับเหมาะสำหรับเอาไปตกแต่งนะครับเอฟเฟกเวลาที่เรามีการ scroll นะครับผมก็ให้มันมีเอฟเฟกแบบ fade หรือว่า flip อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับโปรเจกต์ที่เราจะมาพาทำในวิดีโอนี้กันเลยครับผม
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับผมตัว AOS หรือว่า Animate on Scroll Library ตัวนี้กันนะครับ ก็มาที่ Website นี้ได้เลยนะครับทุกคนอ่ะ ถ้าเรา scroll ลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีอ่าเอฟเฟกต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาให้เราเนี่ยได้เลือกใช้เยอะมากนะครับ ก็เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็สามารถนะฮะกำหนดตัว data AOS นะฮะเป็น data custom attribute ตรงนี้นะครับ ตามด้วยชื่อของ effect ตามนี้เลยนะครับผม เนี่ยก็จะมีอยู่เยอะมากนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการติดตั้งลงในโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็ง่ายๆครับ เราจะติดตั้งผ่านทาง ซี ดี เอ็น นะครับผมก็จะมีในส่วนของ ซี เอส เอส นะฮะแล้วก็ JavaScript นะครับตามนี้ จากนั้นเวลาที่เราจะเรียกใช้ตัว AOS เนี่ยก็ง่ายๆครับ ใช้คำสั่ง aos dot init เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งาน Effect ของ Animate on Scroll Library ตัวนี้ได้แล้วนะครับผม โอเคครับ ทีนี้เราก็มา copy นะครับในส่วนของ ซี เอส เอส มาได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยโปรเจกต์ไฟล์นะฮะทุกคนก็สร้างตามผมเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ GitHub ไว้ให้ก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ แล้วก็มี index มีไฟล์ ซี เอส เอส ตามนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะวางในส่วนของ ซี เอส เอส ลงไปนะครับ แล้วก็ JavaScript นะฮะก๊อปมา โอเค วางตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมีการเรียกใช้ตัว AOS ใช่ไหมฮะ ก็ก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับ วางด้านล่างตรงนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือเขียนหน้าเว็บกันนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเนี่ยที่ body เนี่ยผมจะมีการกำหนด ไอ ดี นะครับ ชื่อว่า top ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการทำปุ่ม back to top นะครับ ตามที่ให้ดูตัวอย่างไปตอนต้นคลิปนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้จะมา เริ่มจากส่วน header นะครับ ส่วน header นี่ก็จะมี เอช หนึ่ง นะฮะ เขียนว่า welcome to my site นะครับ แล้วก็จะมี tag p นะฮะ lorem สัก ยี่สิบ คำนะครับ โอเค ด้านล่าง h r ด้านล่าง tag p นะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะให้มันลิงก์ไปที่ในส่วนของ portfolio section ก็คือด้านล่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัว portfolio section กันต่อนะฮะ ปุ่มนี้ก็จะเขียนว่า go to portfolio นะครับผม โอเค ทีนี้มาดูหน้าตาก็จะได้แบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยมาสร้างในส่วนของ section นะครับ มี ไอ ดี เป็น portfolio นะครับ โอเค ก็คือเวลาที่เรามีการกดปุ่มเนี่ย จะให้มันเด้งมาหาตัว section portfolio ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค ข้างในนี้นะฮะ เราก็จะมีในส่วนของอ่าเป็น class portfolio heading นะครับ โอเค ก็จะเขียนว่า เอช หนึ่ง นะฮะ portfolio แล้วก็ต่อจาก heading นะครับ จะมีเป็น portfolio flex นะครับ โอเค ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวกล่องที่เอาไว้เก็บกล่องซ้ายกับกล่องขวานะครับ ก็คือในส่วนของรูปภาพแล้วก็ข้อความของโปรเจกต์หรือว่าของ portfolio ของเรานะครับ อ่ะ โอเค ก็ข้างในนี้จะมีกล่องฝั่งซ้ายนะฮะ left box นะฮะ ก็จะมีรูปภาพนะครับ ซึ่งรูปภาพผมก็จะเอามาจากโฟลเดอร์ img แล้วก็รูป pic ตัวนี้นะครับผม โอเค จากนั้นด้านล่างตรงนี้ฮะ ก็จะเป็น right box อย่างนี้นะครับ ก็จะมีอ่า เอช สาม นะฮะ เขียนว่า portfolio ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับ สัก ยี่สิบ คำนะครับผม โอเค ตามนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็ทำการก๊อปตัวนี้มาอีก สาม ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม อ่า นะครับ จะได้เป็น สี่ ตัวนะครับ ซึ่งเราจะมาเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวที่สองเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการสลับนะครับผม อ่ะ ก็คือเอาอ่าตัวข้อความเนี่ยมาอยู่ด้านซ้าย ส่วนรูปภาพไปอยู่ด้านขวานะครับ ก็มาที่ตัวที่สองตัวนี้นะครับ อ่ะ เปลี่ยนตรงนี้ก่อน โอเค เราก็จะตัดตรงนี้นะฮะ มาวางไว้นะครับ แล้วก็รูปภาพเนี่ยเราจะตัดมา อ่า นะครับสำหรับกล่องที่สองนะครับ จากนั้นกล่องที่สามอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ส่วนกล่องที่สี่ก็เหมือนกันครับทำเหมือนกล่องที่สองเลยก็คือสลับข้อมูลนะครับ อ่ะ มาอยู่ที่กล่องซ้ายนะฮะ แล้วก็รูปภาพมาอยู่ที่กล่องขวานะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ footer นะครับ โอเค footer ผมก็จะมี tag p นะฮะ เขียนว่า copyright สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ tag a นะฮะ ตรงนี้ tag a นะครับ ก็คือปุ่ม back to top นะครับ ซึ่งผมก็จะให้มันอ่าลิงก์ไปที่ ไอ ดี top ที่เรากำหนดที่ body ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะลิงก์หากันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเขียนว่า back to top แบบนี้นะครับ โอเค มาดูที่หน้าเว็บกันนะครับ อ่า ทุกคนก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเขียน ซี เอส เอส กันต่อเลยนะครับ มาในส่วนของ ซี เอส เอส นะฮะ ตรงนี้ผมก็จะใช้ universal selector นะฮะ ในการ Reset นะครับ padding margin ของ browser ทิ้งไปนะฮะ แล้วก็กำหนด box sizing เป็น border box นะครับ กำหนด font family นะฮะ เป็น Arial นะครับ ตามนี้นะฮะ โอเค จากนั้นเนี่ยเราจะเข้าถึง tag เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมีการกำหนด scroll behavior นะครับ เป็น smooth ก็คือเวลาที่เรามีการกดนะครับ ปุ่มหรือว่า back to top อะไรเงี้ยนะครับ ให้มันเป็นแบบ smooth นั่นเองนะครับ จากนั้นฮะ เดี๋ยวเราจะมาสไตล์ในส่วนของ header นะครับ ซึ่ง header นี้เราก็จะมีการใช้ flex นะฮะ display flex นะครับ แล้วก็กำหนด flex direction เป็น column นะฮะ จากนั้นนะฮะกำหนด background นะครับ ยู อาร์ แอล อ่ะ เอามาเอารูปมาจากโฟลเดอร์ img นะครับ แล้วก็ banner นะครับ ตามนี้ ก็ไม่ต้องให้มันทำซ้ำนะฮะ เป็น no repeat นะครับกำหนด background อ่า size นะครับ เป็น cover แล้วก็มี padding สาม rem นะครับ height หนึ่งร้อย วี เอช นะครับ ก็คือสูงเต็มหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ justify content เป็น center นะครับ จัดกึ่งกลาง จากนั้นก็จัดข้อความให้มัน center นะครับอ่าพอเรากด save ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็จะสไตล์นะครับ ในส่วนของ tag p นะฮะ อ่า pad อ่า tag p นี้ก็จะมี margin นะฮะ บนล่างสอง rem ซ้ายขวา ศูนย์ font size หนึ่งจุดสอง rem นะครับ โอเค แล้วก็จะเป็น tag A นะครับ header tag A ซึ่งก็คือปุ่มตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็จะลบ text decoration ออกไป แล้วก็กำหนด background นะฮะ เป็น อาร์ จี บี สองห้าห้า หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ เป็นสีชมพูบางๆ อ่อนๆ นะฮะ จากนั้นผมจะกำหนด width นะครับ ให้กับปุ่มให้มันกว้างแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล นะครับ แล้วก็มี padding หนึ่ง rem นะครับ สีฟอนต์เป็นสีขาวนะครับ แล้วผมก็จะจัดกึ่งกลางมันด้วย margin ศูนย์ auto นะครับให้ปุ่มมันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ โอเค ซึ่งถ้าเราลองคลิกดูเนี่ย เห็นไหมฮะว่ามันจะลิงก์กับตัว portfolio section ตัวนี้แหละนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของ portfolio ต่อนะครับ อ่ะนะครับ เราก็จะเข้าถึง portfolio heading ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่าในส่วนของ padding นะฮะบนล่างสอง rem ซ้ายขวา ศูนย์ นะครับ แล้วก็ text align นะฮะเป็น center โอเคนะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นผมจะกำหนด font size นะครับ ให้กับ เอช หนึ่ง ก็คือ font size จะเป็นสักสาม rem นะครับ ให้ใหญ่หน่อยอ่าจากนั้นนะฮะเราก็จะมีการใช้ flex เหมือนกันที่ portfolio flex นะครับอ่าตรงนี้จะกำหนด text align เป็น center display เป็น flex นะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยเป็น auto นะครับอ่า โอเคนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ไอตัว portfolio flex ก็คือจะเป็นกล่องนะครับ ตัวนี้นั่นเองนะฮะ ที่มันจะมีการเก็บพวกกล่องซ้ายกับกล่องขวาข้างในนะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นนะครับผม เราก็จะทำการกำหนดนะฮะ ความกว้างของกล่องซ้ายกับกล่องขวาเนี่ยให้มันกว้างอ่าคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือกว้างครึ่งหนึ่งนั่นเองนะฮะอ่าผมก็จะเข้าถึง portfolio flex แล้วก็ left box นะครับ จากนั้นก็จะเป็น portfolio flex right box นะฮะอ่ากำหนด width ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะกำหนดรูปภาพนะครับ portfolio flex img ให้มันกว้างเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้เหมือนผมจะเขียนอะไรผิดหรือเปล่านะฮะ portfolio โอเค เหมือนจะลืมตัว T นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาแก้ก่อนนะฮะ ถ้าใครเขียนไม่ผิดก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ตรงนี้ผมลืมตัว T ไปนะฮะ อ่ะ นะครับ ก็จะได้ต้องได้หน้าตาแบบนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ มาต่อนะฮะ อ่ะ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราไม่กำหนด width หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เห็นไหมว่ารูปภาพเนี่ยมันจะกว้างเกินจากกล่องที่มันอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะต้องกำหนดด้วยนะครับ ก็คือให้มันกว้างเต็มของ อ่า width ตัวนี้เห็นไหมที่เรากำหนด left box กับ right box เนี่ยนะฮะ ก็คือกว้างครึ่งหนึ่งนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับก็จะทำการเข้าถึงตัว อ่า เหมือนเดิมครับ ตัว right box นะฮะ แล้วก็ left box นะฮะ ตรงนี้ก็คือผมจะให้มันมีการใช้ flex เหมือนกันนะครับ แล้วก็ flex direction เป็น column นะครับ justify content เป็น center นะฮะ padding สาม rem นะครับผม อ่ะ ซึ่งก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เห็นไหมฮะ อ่า ก็จะสวยงามละแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมลืมเปลี่ยนนะฮะ ต้องเปลี่ยนเป็น สี่ นะครับผม โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับก็ส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นในส่วนของ footer ด้านล่างตรงนี้นะฮะ footer ก็เข้าถึงแท็บ footer เลยนะครับกำหนด margin top สัก สอง rem นะฮะ background อาร์ จี บี เอ อ่า อาร์ จี บี นะฮะ สองห้าห้า หนึ่งเก้าหนึ่ง เหมือนกัน หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็จะมี padding ภายในนะฮะ หนึ่ง rem สีฟอนต์เป็นสีขาวนะครับ อ่า text align นะครับ จริงๆ อ่า ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ เพราะว่า หรือว่าใส่ก็ได้นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ก็คือให้มัน อ่า ข้อความเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็กำหนด display เป็น flex นะฮะ อ่า align item นะฮะ เป็น center นะครับ แล้วก็ justify content เป็น space between นะครับ ก็คือให้มันเนี่ยชิดซ้ายชิดขวาเห็นไหมฮะ จะได้แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็จะสไตล์ในส่วนของตัว tag A ตัวนี้นะครับ ปุ่ม back to top เนี่ย ก็จะเป็น background อาร์ จี บี หนึ่งแปดหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะฮะ โอเค ก็คือจะสีเข้มนิดนึง ลบ text decoration ออกไปนะครับ แล้วก็ padding หนึ่ง rem นะฮะ สีฟอนต์เป็นสีขาวนะครับ โอเคนะฮะ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ผิดนะฮะ เข้าถึง tag A ที่ footer นะครับ อ่ะ มาดูที่ปุ่ม ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าเราลองกดปุ่มดูนะครับ มันก็จะ อ่ากลับขึ้นมาด้านบนนะครับ หรือว่ากด go to portfolio ก็จะมาที่ section นี้นะฮะ อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ ก็เหลือแต่ให้เราเนี่ยทำการ apply นะครับ ตัว AOS หรือว่า Animate on Scroll Effect นะครับ เข้าไปที่ อ่า แท็กแต่ละแท็กนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้กลับมาที่ Website Animate on Scroll Library นะฮะ ซึ่งทุกคนจะใช้เอฟเฟกตัวไหนเนี่ย ก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้เป็น อ่า ตัว fade นะครับ อ่า fade right กับ อ่า fade left สองตัวนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ก็มาที่ เอช ที เอ็ม แอล เลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะมีการใช้งานเนี่ย ก็ง่ายๆครับ ก็คือกำหนดอะไรฮะ data AOS ใช่ไหมฮะ ที่ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็เขียนไปเลย data AOS นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ effect ก็คือ fade right นะครับ สำหรับกล่องซ้ายนะฮะ ก็จะเป็น fade right นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับ กล่องขวาก็เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะก๊อปมาเลยแล้วกัน โอเคนะฮะ อ่ะ กล่องขวานี่ผมจะให้มัน fade อ่า left นะครับผม โอเค ทีนี้มาดูก่อนว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ มาดูที่หน้าเว็บของเรา เลื่อนลงมา อ่า เลื่อนลงมาดูนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่ามันมีการสไลด์แล้วนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมนะฮะ โอเคนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะเร็วไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมากำหนด duration มันได้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยว อ่า จริงๆ เดี๋ยวตัวข้อความเนี่ยผมเอาเป็น flip แล้วกันนะครับ flip left นะครับผม อ่า ลองดูใหม่นะฮะ นะครับ ซึ่งก็อาจจะยังไม่เห็นชัดเพราะว่ามันเร็วมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามากำหนดนะครับ ให้กับพวกนี้กันก่อนนะครับ ทุกตัวเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น flip left นะครับ โอเค แล้วก็กล่องนี้นะฮะ จะเป็น fade right นะครับ อ่ะก็ก๊อปมาตามได้เลยนะครับทุกคน โอเค ตัวนี้ข้อความเป็น flip นะฮะ ซึ่งในส่วนของข้อความเนี่ยผมจะใช้เป็น flip นะครับ ส่วนรูปภาพก็จะใช้เป็น fade นะฮะ โอเค มาเช็คดูนะครับ อ่ะ นะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาลองทดสอบกัน เลื่อนลงมาดูฟึบ อ่า นะครับ ก็จะเห็นว่าเอฟเฟกต์เนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ทีนี้มันเร็วมากเลยนะครับผม เรามองไม่ทันนะฮะ ซึ่งเราสามารถกำหนด duration หรือว่าหน่วงเวลาให้มันได้นะครับ ก็คือเราจะเพิ่มนะฮะตัว data AOS duration เข้าไปนะครับ ซึ่งผมจะเพิ่มสัก หนึ่ง วินะครับ ก็คือ หนึ่งพัน millisecond นะฮะ แล้วก็ก๊อปมานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสัก สองพัน นะครับ ก็คือให้มันต่างกันนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นนะฮะ ไอตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอาเป็นอ่า สองพัน นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งพัน นะฮะ โอเค เราก็ทำสลับกันนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งพัน ในส่วนของข้อความเนี่ย ก็จะให้มันเป็นสัก สองพัน นะฮะ อ่ะ สองวินั่นเอง ก็คือให้มันช้ากว่ารูปภาพหน่อย อ่ะ นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่า มาลองทดสอบกันใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมา ฟืบ อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีการหน่วงนะครับ ให้แบบไม่เร็วมากนะครับ ก็คือมี duration เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ โอเค นี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่า เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ตกแต่งเว็บไซต์ของทุกคนได้นะครับ เพราะว่า ตัว AOS เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น library ที่ใช้งานง่ายมากนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรให้ยุ่งยาก ก็คือแค่มาเพิ่มในส่วนของ อ่า custom data attribute ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาเรียกใช้งานก็เห็นไหมฮะ แค่ใช้ AOS นะฮะ init แค่นี้เองนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับเอาไปตกแต่งเว็บไซต์มาก เพราะว่าใช้งานง่ายแล้วก็มีขนาดเล็กมากนะครับ ซึ่ง เอฟเฟกต์นะฮะ ก็มีให้เราเยอะมากด้วยตรงนี้นะครับ ก็ลองไปเลือกใช้เอานะครับว่าชอบตัวไหนนะครับผม
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับในเรื่องของการใช้งาน AOS นะฮะ Animate on Scroll Library ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้งานง่ายมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีลูกเล่นเอฟเฟกต์สวยๆ บน Website นะครับ เพราะว่าตัว AOS เนี่ยมีขนาดเล็กด้วยนะครับผม โอเคครับทุกคนวิดีโอนี้ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ